วิธีที่คุณจะเป็นมนุษย์ขาขึ้นในด้านการเงินทำตามนี้นะครับ คุณหรือเปล่าครับที่อยากจะมีชีวิตขาขึ้น มีเงินแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ มีอิสรภาพในแบบที่คุณต้องการ โอป้านะครับตอนทำงานประจำเนี่ยก็มีความฝันว่า เอ๊ะมันจะมีงานอะไรไหมเนี่ยที่ทำงานที่บ้านก็ได้ ที่ไหนก็ได้ที่ฉันไป แต่ฉันก็ยังทำเงินได้ ตอนนั้นนะครับก็ได้พบว่าเฮ้ยมันมีในโลกออนไลน์ด้วย มันมีการสอนในโลกออนไลน์ เราก็เลยสนใจครับ จริงๆแล้วปกติเนี่ย 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานในด้านการเป็นนักวางกลยุทธ์ การเป็นเทรนเนอร์ การตลาดนะครับ แล้วเราก็เชี่ยวชาญเรื่องการสอนมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาความรู้ของเราเนี่ยมาอยู่ในออนไลน์มันจะได้ไหม เราก็เลยเริ่มหาหลักฐานครับพี่ๆ ว่ามีใครเนี่ยที่สอนแล้วก็ได้เงินเยอะไหมร่ำรวยไหม แล้วเขาสอนที่ไหนอ่ะเขาสอนที่บ้าน เขาสอนที่เที่ยว หรือเขาสอนที่โรงเรียนหรือที่ไหนอ่ะ โอเค ปรากฏว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็ทำเงินได้ วิธีทำให้เงินนะครับ มันอยู่กับคุณมากๆ ทั้งที่คุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ได้ ก็คือการที่คุณทำธุรกิจความรู้ครับ คุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้เพื่ออัดคลิปสอน เพื่อทำคอร์สออนไลน์สอนนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจความรู้โอป้าเชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่โลกเราจะต้องจับตามอง เพราะว่าวันนี้หากคุณมี Product ก็ต้องทำเป็น Product ดิจิตอล เพราะฉะนั้นหากคุณไม่มี Product โอเค คุณไม่มีเงินลงทุน คุณทำให้ตัวเองเนี่ยเป็น Product นะ ความรู้ของคุณเนี่ยมันเป็น Product และเรียกมันว่า I am Digital Product นะครับ คือคุณนี่แหละ ฉันนี่แหละเป็นสินค้าดิจิตอล ฉันไม่มีตัวสินค้าขาย ฉันมีตัวฉันขายก็คือความรู้ของฉัน ยกตัวอย่างเช่น โอป้ามีความรู้มากกว่า 14 ปีในการวางกลยุทธ์การขายการตลาด การเจรจาต่อรองนะครับกับองค์กรชั้นนำระดับประเทศ และนั่นแหละครับ โอป้าก็ใช้ตรงนี้มาเป็น loop ในการที่จะเปิดคอร์สสอนต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการวางธุรกิจ การตลาด การวางกลยุทธ์ และเราเนี่ยก็ช่วยผู้ประกอบการมามากครับที่ทะลุล้านหลายคน เราปั้นมนุษย์เงินล้านมาหลายคนมากๆ เห็นไหมครับ โอป้าก็ใช้สิ่งที่โอป้ามีเหมือนกัน มาทำเป็นธุรกิจความรู้ มาทำเป็นเงิน และโอป้าจะอยู่ที่เที่ยว ที่บ้าน ที่ทำงาน ที่ไหนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นหากวันนี้นะครับคุณสนใจที่จะฝึกการเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพ วันนี้เราเปิดคลาสนะครับสำหรับคนที่สนใจการเป็นเทรนเนอร์เรียกว่า The Trainer Go ใครอยากทราบรายละเอียดก็ทักไปที่ Line @oppaesan นะครับโอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ